ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำตามความฝัน หรืออาจจะยังไม่มีเป้าหมาย ให้ที่นี่เป็นความสำเร็จของคุณสิคะ ที่นี่แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว สาขาวิชาที่มีความหลากหลายทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบเขียนโค้ด ชอบติดตั้งเครือข่าย ชอบการซ่อมประกอบ ชอบการดีไซน์เว็บ อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ชอบออกแบบมัลติมีเดีย กราฟิกแบบ art art รักการสร้างเกม ถนัดโปรแกรมสำนักงาน ก็ตามหาความเป็นตัวคุณได้ หรือใครที่ชอบกิจกรรม การสร้างความสัมพันธ์ เล่นกีฬา หรือแม้แต่ e-sport เราก็มีให้ร่วมสนุกกัน ไม่ว่าคุณจะจบชั้นม.3 อยากต่อปวช หรือจบชั้นม.6 แล้วอยากต่อปวส หรือใครที่จบปวช เกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ แล้วอยากต่อปวส ทวิภาคี เราก็มีให้คุณเลือก สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่เพจ Facebook IT SKTC หรือช่อง TikTok @it_sktc67 ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะ เลือกแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเปิดโอกาสให้คุณได้เลือกสิ่งที่คุณชอบ และประสบความสำเร็จอีกก้าวของคุณ เราพร้อมแล้วที่จะพาคุณก้าวไปสู่โลกแห่งอนาคต แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว เปิดโลกทัศน์ พัฒนาอาชีพ